หวัดดีเจ้า ปี้น้องตางบ้านตี้ฮับชมช่องป้านก Family วันนี้จะมาทำเมนูยำตีนไก่น้ำปลาร้า เอาแบบเผ็ดๆ แซ่บๆ นัวๆ มาทำกั๋นเลยเจ้า อย่างแรกเจ้า เอาตี๋นไก่ไปลวกแล้วมาน็อกน้ำเย็นเจ้า
โอเค
เครื่องตี้เตรียมก็จะมีตั้งโอ๋เจ้า หรือผักกำปืนบ้านเฮาเนาะ กระเทียม พริกสด มะนาว มะเขือส้ม สะตอ หอมหัวใหญ่ แล้วก็ตี๋นไก่ลวกแล้วเจ้า ตำกระเทียมพริกสดพอหยาบเจ้า ใส่ตี๋นไก่ลงไปเจ้า ใส่ผักตั้งโอ๋ มะเขือส้ม หอมหัวใหญ่ตี้หั่นแล้วลงไปเจ้า ผงชูรสเจ้า น้ำฮ้าเจ้า มะนาว ใส่สะตอ น้ำป๋า คลุกหื้อเข้ากั๋นเจ้า เสร็จแล้วเจ้า มากิ๋นตวยกั๋น
เหมาะ หอมน้ำฮ้า เผ็ดดี
ขอบคุณปี้น้องตางบ้านตี้ฮับชม ฝากกดติดต๋าม กดไลก์ กดแชร์ ช่องป้านก Family ตวยนะเจ้า บ๊ายบาย